ดวงดี ทำนายฝัน ฝันเห็นปลากระเบน ฝันเห็นปลากระเบน ฝันเห็นปลากระเบนราหู ทำนายว่า โอกาสที่เคยผ่านเข้ามา จะเข้ามาอีกครั้ง ให้คุณรีบคว้าไว้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ และให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล เพราะอาจมีเคราะห์จากต่างแดน ในช่วงนี้ ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ก็ลองดูข้อมูล หรือความเห็นของคนอื่นประกอบด้วย ว่าสมควรหรือไม่อย่างไร จะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้กับคุณ อาจมีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นเล็กน้อย ทำให้กิจวัตรประจำวันของคุณไม่ราบรื่นนัก ฝันเห็นปลากระเบน ดวงความรัก ทำนายว่า คุณมีแววจะได้กลับไปคุยกับแฟนเก่า อาจจะได้ปรับความเข้าใจกันนิดหน่อย และได้เคลียร์ใจปัญหาในอดีต ที่ต่างให้เจ็บด้วยกันทั้งคู่ ฝันเห็นปลากระเบน ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า จะมีคนนำพาโชคลาภมาให้กับคุณ ในช่วงนี้อาจมีเหตุให้เสียทรัพย์สิน อย่าเพิ่งลงทุนหรือขยับขยาย ทำอะไรเสี่ยงๆ อาจจะได้ไม่คุ้มเสีย อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดี และโชคดีกันทุกคนค่ะ